ซันจิค่ะ
ผมกังวลแค่เรื่องรสชาติครับ
สวัสดีครับคุณซันจิ วันนี้คุณสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
สบายดี มันต้อง ยิ้มแย้ม ตอนทำกับข้าวเนี่ยมีความสุขไหม
มีครับ มีความสุขเวลาทำอาหาร 100% ครับ
ครบ
เส้นที่ซันจิผัดมาให้เชฟกินเนี่ย มีเสน่ห์มากๆกินเข้าไปแล้วนี่แบบว่าอยากจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้ เก่งมากครับ
ดีใจมากครับแต่เก็บอาการเพราะออกทีวีครับ
และจานที่ดีที่สุดจานที่3นะคะเป็นของ ซันจิค่ะ
ซันจิอ่ะพอเขาได้จานที่ดีที่สุด ผมไม่เคยเห็นเขายิ้มเลย
ซันจิครับ
ครับ
คิดว่าถูกต้องตามที่เชฟเอียนต้องการเลยไหมครับ
90ครับ
อย่างแรกเลยนะครับมาดูปลาก่อนว่าหนังกรอบข้างในเนี่ยชุ่มฉ่ำหรือเปล่าคิดว่ายังไงครับ
กรอบครับ
โอ้โหพูดน้อยมากเลยนะครับ จะชุ่มฉ่ำแค่ไหน ทอดปลาออกมาดูกรอบเกรียมมากส่วนด้านในเนี่ยเนื้อของปลาแซลมอนยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยเก่งมากครับ
สำหรับเส้นเฟตตูชินี่นะครับรีดออกมาได้ขนาดบางสวย ต้มออกมาสุกกำลังพอดีมากๆถือเป็นเส้นเฟตตูชินี่ที่สมบูรณ์มากค่ะ
ก็ดีใจมากครับ
ครีมซอสผัดกะเพรารสชาติดีมากครับ กินแล้วอยากกินอีกเลยเก่งมากครับ
ก็ภูมิใจมากครับ
สุดท้ายนะครับ กรีนออยตัวนี้ทำสีออกมาได้เข้มสวยงามมาก อายุแค่นี้องค์ประกอบ4อย่างเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเก่งมากๆเลยครับ
ยิ้มหวานให้ป้าทีนึง
ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ดีขนาดนี้ครับ ดีใจอยู่ในใจครับ
การที่เด็กอายุเพียงเท่านี้ทำเมนูออกมาให้สมบูรณ์ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่วันนี้มีหนึ่งคนที่ทำได้ดีที่สุดทำให้เชฟประทับใจที่สุด จานนั้นเป็นของ ซันจิครับ
ภูมิใจมากครับเราทำเมนูในรอบนี้ได้ดีครับแล้วเป็นเมนูไอดอลของผมครับ
Haley Konya, H group.